ผิวของคนไทยปกติแล้วมันจะต้องเป็นยังไงนะ จะมีโทนสีไปทางสีน้ำผึ้งไปถึงขาวแล้วก็เข้มมากๆ บางทีก็เป็นเนียนๆ อันนี้คือลักษณะผิวของคนไทย มีชาวต่างชาติเขาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ เขาบอกว่าอิจฉา น่าสงสัยไหมว่ามันมีอะไรให้ต้องอิจฉาเหรอ เขาบอกว่าในฐานะชาวอเมริกันคนหนึ่ง อยากจะพูดถึงเรื่องของผิวคนไทย ก่อนที่จะเดินทางมาไทยฉันก็มีความคิดว่าคนไทยทุกคนน่ะจะมีผิวสีแทนหรือว่าผิวคล้ำเหมือนคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็เคยเห็นในภาพยนตร์หรือสารคดีทั่วไปแบบนี้ ทีนี้พอมาถึงกรุงเทพครั้งแรก ความคิดมันก็เปลี่ยนไปทันทีเลย สิ่งแรกที่ฉันเห็นก็คือ ความหลากหลายของสีผิว ของคนไทยเนี่ยตั้งแต่ผิวขาวอมชมพูไปจนเหมือนคนยุโรป แล้วก็มีผิวสีน้ำผึ้ง มีผิวสีแทนเข้มที่สวยงาม ตอนนั้นฉันทำงานอยู่ในย่านสีลม มันเป็นศูนย์กลางของธุรกิจของกรุงเทพเลย เพื่อนร่วมงานของฉันส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนกรุงเทพมีผิวขาว ฉันจำได้ว่าเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งน่ะชื่อ เรียกว่ามารีแล้วกันเป็นนามสมมุติ เธอน่ะมีผิวขาวเนียนละเอียดมาก จนบางครั้งฉันก็ยังแซวเลยว่ามาลิเธอไปอาบแดดบ้างเถอะ ซึ่งเธอก็ตอบกลับมาด้วยรอยยิ้มว่าไม่เอาหรอก ฉันต้องดูแลผิวไม่ให้คล้ำเสีย แต่ทีนี้ในทางกลับกันน่ะ เมื่อฉันเดินทางไปเที่ยวตามต่างจังหวัดอย่างภาคอีสานหรือว่าภาคใต้ ฉันก็พบว่าแต่ละคนก็จะมีผิวสีแทนที่ดูสวยงามและดูมีสุขภาพดีมากกว่าเธออีก เธอคงจะเข้าใจผิดว่าผิวขาวของเธอคือผิวที่ดี สิ่งนี้มาทำให้ฉันเข้าใจว่าเรื่องผิวขาวผิวคล้ำนั้นน่ะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเชื้อชาติอย่างเดียว แต่มันขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์แล้วก็ค่านิยมของแต่ละคนด้วย ในมุมมองของคนอเมริกันผิวสีแทนจากการอาบแดดนี่มันถือเป็นเรื่องปกติเลยนะ และมันเป็นสัญลักษณ์ของคนที่มีไลฟ์สไตล์แบบว่า active ชอบเที่ยวทะเล มีเวลาพักผ่อน ถ้าใครผิวขาวจั๊วเลยนะส่วนมากจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเงิน แต่ว่าในเมืองไทยดันตรงกันข้าม คนไทยจำนวนมากนิยมผิวขาว และพยายามจะหลีกเลี่ยงแสงแดดเท่าที่จะทำได้ ฉันเคยเห็นคนที่ใส่เสื้อแขนยาว กางร่ม หรือแม้กระทั่งสวมหมวกปีกกว้าง เพื่อที่จะเดินเพียงไม่กี่นาทีใต้แสงแดด อันนี้ก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่เลยนะ ชาวอเมริกาเขาบอกมา คนที่เป็นชาวอเมริกาแล้วมีสีผิวเข้ม สีผิวแทนนี่ประมาณว่าเป็นคนมีตังค์ มีตังไปเที่ยว เป็นไลฟ์สไตล์ของเขา มีตังมีเวลาว่าง มีตังไปอาบแดด ถึงแม้ว่าจะขาวก็จะอาบแดดประมาณนี้ เออ แปลกดี เขาบอกว่าเรื่องค่านิยมผิวเนี่ย ในไทยนะมันเป็นสิ่งที่ฉันรู้สึกประหลาดใจมากเลย มาทำให้ฉันต้องคิดย้อนกลับมาถึงวัฒนธรรมของตัวเองในอเมริกา โดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อนของอเมริกาน่ะ ผู้คนก็จะนิยมไปอาบแดดที่ชายหาดหรือสระว่ายน้ำ เพื่อที่จะได้ผิวสีแทนแบบคนไทยนั่นแหละตามธรรมชาติ และเรามักจะมองกันว่าผิวสีแทนมันคือสัญลักษณ์ของความมีฐานะ นี่ไม่รวมไปถึงคนที่มีผิวสีเข้มอยู่แล้ว เพราะนี่หมายถึงว่าคุณมีเวลาว่างไปพักผ่อนตากอากาศตามสถานที่ต่างๆ ไม่ได้ทำงานในออฟฟิศตลอดเวลา ในขณะที่คนผิวขาวมากๆ อาจจะถูกมองว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ออกไปไหน ประมาณว่าเป็นคนจน ซึ่งตรงกันข้ามกับในเมืองไทยที่ค่านิยมนี้มันกลับตาลปัตรกันมาก ฉันเคยคุยกับเพื่อนคนไทยคนหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาบอกว่าคนผิวขาวในเมืองไทยนะก็มีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว แล้วค่อนข้างเป็นที่นิยม เพราะว่าคนชั้นสูงหรือคนที่ทำงานในวัง ไม่จำเป็นจะต้องออกแดดเหมือนชาวนา การที่มีผิวขาวมันก็เลยเป็นสัญลักษณ์ของความสูงศักดิ์แล้วก็ชนชั้นทางสังคมที่อาจจะเหนือกว่าในด้านความรู้สึก ทีนี้ถึงแม้ว่าเวลามันจะผ่านไปนานแค่ไหน ค่านิยมนี้มันก็ยังมาอยู่ ฉันมองว่านี่มันคือความแตกต่างทางวัฒนธรรมที่น่าสนใจมาก อ่ะ เพื่อนๆลองก้มมองดูแขนตัวเองซิว่าเป็นคนรวยหรือคนจน แต่อาจจะวัดอะไรไม่ได้นะ บางคนนี่ผิวขาวแต่ว่าแขนนี่ดำปื๋อเลย โดนแดดเฉพาะส่วน บางคนถอดเสื้อมานี่สีสลับกันเลย หัวดำคอขาวตัวขาวแขนดำ แดดเมืองไทยไม่ธรรมดา เขาบอกต่อว่าทีนี้ก็เป็นเรื่องของผิวพรรณ มีเรื่องที่น่าประทับใจอยู่คือคนไทยน่ะให้ความสำคัญกับการดูแลผิวพรรณอย่างมากเลย มากกว่าที่คนอเมริกันส่วนใหญ่จะทำกันซะอีก เพื่อนคนไทยของฉันมีหลายคนที่มีขั้นตอนการดูแลผิวที่ซับซ้อน ใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหลายชนิดตั้งแต่โทนเนอร์ เซรั่ม ครีมบำรุงผิวไปจนถึงมาร์กหน้า อันนี้มันต่างจากผู้ชายอเมริกันส่วนใหญ่ที่เขาจะใช้แค่สบู่ล้างหน้าแล้วก็โลชั่นทาผิวเป็นบางครั้ง แปลว่าเขายังไม่ได้ไปดูที่เกาหลี เขาบอกต่อว่าเคยเห็นผู้หญิงไทยหลายคนเลยมีผิวหน้าที่ดูอ่อนกว่าวัย ทีนี้พอถามถึงได้รู้ว่าพวกเธอน่ะลงทุนกับการดูแลผิวอย่างจริงจัง อันนี้ก็เป็นมุมมองแปลกๆของชาวต่างชาติเลยนะ มีชาวต่างชาติหลายคนเหมือนกันครับที่เขาบ่นนะว่าอยากจะผิวแทนผิวเข้ม พอมาตากแดดเมืองไทยปุ๊บกลายเป็นผิวแดงซะอย่างนั้นเหมือนกุ้งสุก เพื่อนๆก็คงจะเคยเห็นบ้างแหละ ฝรั่งเดินมานี่ตัวแดงแจ๋เลย น่าสงสารมาก ทีนี้อีกคนหนึ่งเขาก็มาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับผิวแห้งกับผิวชุ่มชื้นของคนไทย ก็มาจากอเมริกาอีกเหมือนกัน เขาบอกว่าเขาใช้ชีวิตอยู่ในรัฐที่มีอากาศหนาวแล้วมันแห้งมากเลย ด้วยอากาศแบบนั้นมันก็เลยทำให้ผิวของฉันมันแห้งแตก มีอาการคันอยู่ตลอดเลย ไม่ว่าจะเป็นหน้าผิวตัว หรือแม้แต่ริมฝีปากนี่ก็แห้งจนลอกเป็นขุย ฉันต้องทาโลชั่นบำรุงผิวอยู่ตลอดเวลา ปกติก็จะเลือกผลิตภัณฑ์ที่เน้นความชุ่มชื้นเป็นพิเศษ อันนี้จะมีขายอยู่เยอะในอเมริกา แล้วมันเป็นเรื่องที่ปกติมากสำหรับคนอเมริกาเลย จะต้องมีครีมที่ทำให้ผิวชุ่มชื้นอยู่เสมอ นอกจากนี้การที่จะอาบน้ำอุ่นจัดในฤดูหนาวก็ยิ่งทำให้ผิวมันแห้งมากขึ้นไปอีก ถึงมันจะรู้สึกสบายตัวนะ แต่มันก็แค่แป๊บเดียว หลังจากอาบน้ำเสร็จผิวมันจะแห้งตึงแล้วก็เสียความชุ่มชื้นไปอย่างรวดเร็ว ก็เลยยิ่งจำเป็นจะต้องทาโลชั่นหลังอาบน้ำทันที แย่ไปกันใหญ่ อันนี้ก็เลยไม่แปลกที่ชาวอเมริกาส่วนมากไม่ค่อยจะอาบน้ำกัน และเขาก็บอกต่อว่าทีนี้พอฉันได้ย้ายมาอยู่ประเทศไทย สภาพอากาศที่ร้อนชื้นทำให้ฉันสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของผิวอย่างชัดเจน สิ่งแรกที่รู้สึกได้ก็คือ ผิวของฉันมันไม่แห้งอีกต่อไปแล้ว แต่กลับมีความชุ่มชื้นและอิ่มน้ำมากกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด ความสุขเริ่มมาผิวของฉันสวยขึ้น ฉันน่าสังเกตเห็นว่าคนไทยส่วนใหญ่จะมีผิวที่ดูนุ่มนวลและชุ่มชื้นตามธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าหรือว่าผิวกาย และคนไทยน่ะก็ให้ความสำคัญกับการบำรุงผิวให้ดูดีอยู่เสมอด้วย เคยถามเพื่อนคนไทยคนหนึ่งเขามีผิวหน้าที่ดูสุขภาพดีมากเลยนะ เพื่อนบอกว่าก็ทาครีมทาผิวธรรมดาแล้วก็กันแดดหน่อยนึง ถ้าอยากจะลองใช้ให้ใช้ที่มีส่วนผสมจากธรรมชาติอย่างว่านหางจระเข้หรือมะพร้าว เพื่อที่จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวมากขึ้นไปอีก พูดถึงครีมจากมะพร้าวนี่ช่วงหน้าหนาวผมจำเป็นจะต้องใช้เลยนะ มะพร้าวสกัดเย็น ไม่งั้นนะผิวแห้งเป็นงูลอกคราบเลย เขาบอกต่อว่าการเปรียบเทียบเรื่องผิวแห้งของฝรั่งกับผิวชุ่มชื้นของคนไทย ฉันเข้าใจเลยว่าสภาพอากาศนี่มันมีผลอย่างมากต่อสภาพผิวแต่ละคน ในอเมริกาเราต้องต่อสู้กับอากาศที่แห้งและหนาวเย็น เพื่อที่จะต้องรักษาความชุ่มชื้นของผิวไว้ แต่ในไทยสภาพอากาศที่ร้อนชื้นกลับช่วยให้ผิวมีความชุ่มชื้นตามธรรมชาติได้ง่ายกว่า แถมการมีผิวชุ่มชื้นนี่ยังทำให้การแต่งหน้าของคนไทยดูสวยงามและติดทนนานกว่าด้วย ในอเมริกาที่อากาศแห้งน่ะ เครื่องสำอางมันจะตกร่องหรือเป็นคราบได้อย่างง่าย โดยรวมแล้วการที่ย้ายมาอยู่ประเทศไทยทำให้ฉันได้สัมผัสกับความแตกต่างทางสภาพอากาศ และได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการดูแลผิวให้เหมาะกับสภาพแวดล้อม ฉันต้องยอมรับเลยว่าผิวของคนไทยส่วนใหญ่ดูดี และมีสุขภาพดีกว่าผิวของคนอเมริกัน อ่ะและนี่ก็คือความเห็นของชาวอเมริกาต่อผิวของคนไทยและผิวของเขา มันเป็นเรื่องที่แปลกมากเลยสำหรับเขาแล้วผิวเข้มคือคนมีตังค์ ส่วนผิวขาวคือคนที่ไม่ค่อยมีตังค์ซะอย่างนั้นอ่ะก็ประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ